สั่งเลย บิย่าวัน
ห้ามถ่ายเบียร์
โอเคตอนนี้อยู่ไหนบิย่า
ห้ามถ่ายเบียร์
อืม
ห้ามถ่ายเบียร์
สวัสดีครับอยู่กับช่อง SINGHA THE KOP อีกแล้ว วันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวผักหวานนะครับ อ่า ก๋วยเตี๋ยวผักหวานเนี่ยอยู่ตรงไหนบิย่าอยู่ที่ซอยหทัยราษฎร์ เท่าไหร่ สามแปดนะอยู่ระหว่าง
เกินปัจจุวิกรอยู่นี่
ไม่ใช่อยู่ก่อนถึงวัดแป้นทองอยู่ซ้ายมือ
ก็เกินปัจจุวิกรเอ้ยเกิน
เอ่อก่อนถึงหทัยราษฎร์สามสิบเก้านะครับ
แป้นทอง
ผมโปรโมทให้ <laughs> พี่ก็น่ารักมากนะครับ อย่าลืมติดตามช่อง SINGHA THE KOP ครับเดี๋ยววันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวผักหวานอ่า อยู่ถนน ไทยเอ้ยหทัยราษฎร์ ก่อนถึงซอยไม่ได้ซอยอะไรพี่
อยู่ระหว่างซอยสามเจ็ดกับสามเก้า
อ่าอยู่ระหว่างซอยสามเจ็ดกับสามสิบเก้า
ตรงกลาง
สามสิบเก้าในซอยวัดแป้นทองนะครับ ใช่ไหมอ่าสามสิบเก้าวัดแป้นทองนะครับ สามเจ็ดก็เมืองประชานะครับ นี่เห็นป้ายนี้ก็ แวะเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองกินชิมดูกันเพราะว่ามีเพื่อนบอกว่าตรงนี้รสเด็ดมาก โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเพื่อนบอกว่าตรงนี้เด็ดจริงๆ อัตกร คุณเอาน้ำอะไร
ครบ
ขอโค้กขวดหนึ่งด้วยครับ โอ้ก็บรรยากาศโดยรอบตรงนี้ก็
พิสิทธิ์นำโค้กน้อยสุดเลย
ก็ตีกรอบไว้เป็นร้านนะครับร้านโรงเหล็กแล้วกลางคืนก็น่าจะปิดปิดไว้นะครับ บนโต๊ะมีอะไรบ้างอ่าก็เหมือนกับก๋วยเตี๋ยว โอเคพิเศษมาแล้วโอ้โหหน้าตาน่ากินมากเลย ว้าว โอ้โหพิเศษ อ่าก็มีอันนี้เมื่อกี้สั่งเนื้อเปื่อย นะครับรวมเนื้อสดโอ้มีผักหวานด้วยนี่ไงนี่ก็ก๋วยเตี๋ยวผักหวาน นี่ไงมีผักหวานอยู่ข้างบนนะครับผักหวาน โอเค
นี่ขาว อันนี้ของมิยาใช่ไหม
อืมของพี่ย่า โอ้โหของพี่ย่า อันนี้ของแม่ ของพี่ย่าอะไรลูกของพี่ย่าเป็นเส้นหมี่ไม่เหรอ ของพี่ย่าเส้นเล็กใช่ป่ะเอ้ยนี่ของแม่
แม่ของแม่
<laughs> เออของพี่ย่าเส้นเล็ก
มะพร้าวหนู
โอเคโอ้โหแม่มาซื้ออะไรมาเนี่ย
อ่าร้อนร้อนร้อน
นี่ตาลสดจากมะพร้าว
น้ำตาลสด อันนี้คือ
มะพร้าวอ่อนไง
โอเคน้องเราอ่อน
กินเลย
อันนี้อันนี้จากมะพร้าวอะยอดมะพร้าวอะ
เอาเนื้อมาให้เบียร์
ไม่ใช่ตาลนะเป็น
เอามันไปเอาเนื้อมา
อื ม
โอ้
น่ากินมาก
ผักหวานนี่ เป็นไงฝีมือ รสชาติเป็นไง ลองหกลอง
มาลองกินกัน นะครับ โอ้ชามมาเริ่มเลย มีตับเพียบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิม ลองชิมแบบไม่ต้อง ไม่ต้องปรุงกันนะ อืม อืม อันนี้สามชามสั่งเนื้อหมดเลยนะ อร่อย ไม่ต้องปรุงก็ได้
บ้านเราชอบกินเนื้อกันครับบ้าน
เส้นเหนียวนุ่มอือไม่ปรุงก็กินได้นะ
Okay.
ไม่ปรุงก็อร่อย น้ำซุปก็อร่อย
Wow.
อืม เมื่อกี้สั่งพิเศษ พิเศษเนี่ย เส้นเยอะมาก
พิเศษสามชามเลยเหรอ
ธรรมดา
เนื้อธรรมดาจ้ะแม่ ของพ่อพิเศษ
อืม
มันมีแต่คนเก่งนะมีแต่คนสตรองแม่
มันถึงจะไม่โดนโดนยิงไง โอเค เป็นไงแม่โอเคไหม โอเคแม่บอกโอเค เมียบอก โอเค
โอเค
ผ่านนะครับอย่าลืม อร่อยมาก สำหรับพ่อแล้ว รสชาติถือว่าโอเคมากเพราะว่าพ่อพ่อใส่เนื้ออยู่แล้ว ก็ สิ่งที่เพิ่มมาก็คือ ผักหวาน
มันแปลกเลย
อืมแปลกดี โอเคไปแล้วบาย หน้าร้านมีมีน้ำเจ้ามะพร้าวขายด้วย
เปิด
โอเคเอาแม่ไม่ถ่าย น้ำชา โอ้ อืม อืม นี่น้ำจากมะพร้าวนะครับ ไม่ใช่สาโทนะ อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ถัดไปหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็น
มันยอดมาก
อืมก๋วยเตี๋ยวหิมนา แล้วก็อีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็น ขนมจีนภูเก็ตอ่าเส้นนี้มาไล่กินได้เลย โอเค ไปละบาย
แน่